สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังเคล็ดลับ เทรดหุ้นให้รวยด้วยความรู้สึกจากสัญชาตญาณแบบสตีฟโคเฮนครับ คุณสตีฟโคเฮนนั้นก็เป็นหนึ่งใน Stock Market Wizard นะครับที่เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะ เอ็นซิก็จะมีการเรียกว่าวางขายหนังสือเล่มนี้นะครับ พ่อมดแห่งวอลล์สตรีทผมพบว่า อ่านดูแล้วนะคุณสตีฟโคเฮนก็มีสไตล์การเทรดที่น่าสนใจนะครับ คือเขาเทรดตามความรู้สึกจากสัญชาตญาณหรือ gut feel นะครับเออ gut คือ จี ยู ที feel คือความรู้สึกนะเออมันเป็นอะไรที่เนี่ยผมว่าเสน่ห์ของหนังสือ Market Wizard คือเขาคุณแจ็คชเวเกอร์เนี่ยต้องการจะให้โลกรู้ว่าการเทรดที่ทำเงินนั้นอ่ะมันมีหลากหลายมากครับหนึ่งเป้าหมายนะแต่มีร้อยเส้นทางมีเป็นหลายร้อยเส้นทางเลยครับคุณยังเป็นจะต้องหาเส้นทางให้ตัวเองให้เจอครับแล้วก็รู้ลึกรู้จริงเชี่ยวชาญในเส้นทางสไตล์หรือสูตรนั้นครับคุณสตีฟโคเฮนก็เช่นกันครับเขาเนี่ยนะเป็นคนที่เทรดด้วยสัญชาตญาณครับคุณแจ็คชเวเกอร์ได้สรุปบทสัมภาษณ์ในบทเนี้ยของคุณสตีฟโคเฮนว่าความรู้สึกจากสัญชาตญาณนั้นหมายถึงความเฉลียวฉลาดแบบหนึ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนเหมือนความรู้สึกจากประสบการณ์ที่สะสมมามากพอครับจนทำให้คนบางคนนั้นสามารถคาดเดาทิศทางตลาดได้แม่นยำกว่าคนอื่นแม้จะดูข้อมูลเดียวกันก็ตามครับเนี่ยข้อนี้ชัดนะครับประเด็นชัดเจนนะความเฉลียวฉลาดแบบ gut feel เนี่ยนะเป็นความฉลาดแบบหนึ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนเหมือนเป็นความรู้สึกจากประสบการณ์ที่สะสมมามากพอจนทำให้บางคนนั้นสามารถคาดเดาทิศทางตลาดได้แม่นยำกว่าคนอื่นแม้จะดูข้อมูลหรือกราฟเดียวกัน time frame เดียวกันเวลาเดียวกันแท่งเดียวกันก็ตามเนี่ยผมว่า <laughs> เสน่ห์ของ Market Wizard ตรงนี้แหละครับสำหรับนักเทรดที่เชี่ยวชาญอย่างสตีฟโคเฮนนั้นเขามีความสามารถในการจับทิศทางตลาดได้ราวกับความรู้สึกที่แม่นยำโดยความรู้สึกจากสัญชาตญาณเช่นนี้เกิดขึ้นจากประสบการณ์และบทเรียนจากการเทรดนับหมื่นครั้งนะฮะมันเป็นการทำงานของมนุษย์ที่เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ที่รวบรวมความข้อมูลและความรู้จากประสบการณ์ทั้งหมดอย่างไรก็ตามครับ Gut Feel เนี่ย เป็นการผสมสารของประสบการณ์และพรสวรรค์ซึ่ง ไม่สามารถสอนได้ นักเทรดมือใหม่ไม่ควรคาดหวังว่าจะมีความรู้สึกเช่นนี้ได้ทันที และแม้แต่นักเทรดที่มีประสบการณ์อาจจะไม่มี gut feel เสมอ ในหมู่ Market Wizard นั้นหรือ เซียนนักเทรดอ่ะพ่อมดเซียนหุ้นแห่ง Wall Street เนี่ยนะ หลายคนเนี่ยก็ยังไม่มี gut feel ครับ แต่ถึงแม้จะไม่มี gut feel เนี่ยนะ ก็ยังประสบความสำเร็จด้วยทักษะในด้านอื่น เช่น การวิเคราะห์ตลาดหรือ เทรดตามระบบของตัวเองครับนี่ฮะ เทรดตามสัญชาตญาณ รวยได้จริงครับแต่น้อยคนนักที่จะมีสัญชาตญาณเซียนแบบนั้นฮะดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เทรดตามสัญชาตญาณก็ได้ครับแต่คุณสามารถ ใช้ความสามารถในการเข้าตลาด เทรดตามระบบก็ได้ครับเนี่ยคุณแจ็คเชเวเกอร์เป็นคนที่ผมว่าใจกว้างนะในการที่จะ เปิดเผยประเด็นการเทรดว่าเออเนี่ยการเทรดที่ร่ำรวยนั้นไม่จำเป็นต้องไปเส้นทางเดียวครับแต่คุณสามารถ ใช้ หลายหรือว่าใช้แนวทางคุณได้เช่นกันนะฮะ และบทเรียนจากคุณสตีฟโคเฮนเนี่ยมือใหม่ควรจะ ได้อะไรไปบ้างครับคุณแจ็คเชเวเกอร์บอกว่าแม้เราจะ เลียนแบบสไตล์การเทรดของสตีฟโคเฮนได้ยากแต่ เราสามารถเรียนรู้ด้านแนวคิดเรื่องวินัยการเทรดเขาได้ครับวินัยครับวินัยนะฮะสำคัญนะ เรียนรู้ได้แม้โคเฮนนะครับ จะเป็นคนที่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากก็ตามนะแต่ เขาก็จริงจังกับการควบคุมความเสี่ยงอย่างรัดกุมครับ ข้อนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่มือใหม่จำนวนหลายคนเป็นนะคือ เชื่อ สัญชาตญาณตัวเอง โดยที่ ไม่เคารพความเสี่ยงครับก็เจ๊งบงไปฮะหมดตัวไปแน่นอนครับแต่ว่าสตีฟโคเฮนไม่ใช่ครับ ถึงแม้เขาจะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองแต่ เขากลับให้น้ำหนัก การบริหารความเสี่ยงนั้น มาก่อนครับโอ้โหนี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ผมว่า เป็นเสน่ห์ฮะ ของ Market Wizard ครับที่คุณควรจะอ่านนะครับ อย่างเช่นครับตัวอย่างนะคุณโคเฮนเนี่ยนะเคยเจอครับ การเทรดที่ผิดพลาดครับ คือ หุ้น ไอ บี เอ็ม ครับ เขาบอกนะเมื่อเขาทำการเทรดผิดพลาดเขาจะตัดขาดทุนทันทีโดยไม่ลังเล เช่นครั้งหนึ่งที่เขาขายหุ้น ไอ บี เอ็ม ครับ ก่อนการประกาศผลประกอบการ เมื่อผลประกอบการออกมาไม่ตรงตามที่คาด หุ้น ไอ บี เอ็ม ขยับขึ้นทันที สิบแปด เหรียญทันทีครับ ซึ่งเขาก็ต้องรีบปิดสถานะด้วยไม่ลังเลครับ แม้จะเสียหายมาก แต่การตัดสินใจที่เด็ดขาด ช่วยเขารอดจากการขาดทุนยับเยินในวันถัดไปครับ คือเขาจะขาย short พูดง่ายๆนะ เขามองว่า ไอ บี เอ็ม น่ะ เฮ้ย งบแย่เว้ย ราคาต้องลง แต่เขาขาย short อะคิดว่ามันลงอะแต่งบออกมาแย่จริงครับ แต่ว่า งบออกมาไม่ตรงตามคาดครับ และราคาหุ้นก็วิ่งขึ้น ซึ่งเขา short ให้ราคามันลงไง short เพราะว่าคาดหวังให้ราคามันลง แต่ราคาวิ่งขึ้นเขาต้องเลยครับ stop loss ครับนี่ฮะ นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าถึงแม้ สัญชาตญาณจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตามนะ ก็เป็นแค่ opinion ฮะ เป็นแค่ความคิดเห็น นักเทรดที่สำเร็จอย่างแท้จริงนั้น เขาให้การบริหารความเสี่ยงนำก่อนความคิดเห็นเสมอครับ Risk Management จึงเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนไง พี่มาร์คบอกเลยนะว่าเนี่ย หลักสำคัญของการเทรดสำเร็จนะ ให้ความเสี่ยงมาก่อน เป็นอันดับแรกครับ สตีฟ โคเฮนก็เช่นกันนะครับเนี่ยสำหรับโคเฮนแล้วการตัดขาดทุนนั้นเป็นเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติ การฝึกทักษะในการควบคุมการขาดทุนเช่นนี้ต้องอาศัยประสบการณ์หลายปี แต่โคเฮนก็ให้คำแนะนำที่มีประโยชน์แก่นักเทรดมือใหม่และมืออาชีพว่า ถ้าคิดว่าผิดหรือหากตลาดสวนทาง และคุณไม่สามารถเข้าใจว่าทำไม ให้ลดสถานะลงครึ่งหนึ่ง เพราะว่าคุณสามารถเข้าตลาดใหม่ได้เสมอครับ คล้ายกับคำพูดของคุณมาร์ตี้ชวาร์ตนะว่า เมื่อใดก็ตามที่สถานะนั้นผิดพลาดครับ ออกครับ get the hell out เขาบอกอย่างนี้นะ ออกไปทันทีครับ เพราะว่าคุณมีโอกาสเข้าใหม่ได้เสมอครับ นี่เช่นกันนะฮะ ต่อมาครับข้อคิดจากคุณสตีฟคือ จงเลือกสไตล์การเทรดที่เข้ากับตัวคุณ โคเฮนยังเน้นย้ำว่าสไตล์การเทรดของคุณนั้นควรสอดคล้องกับบุคลิกของคุณ เพราะไม่มีวิธีการใด ไม่มีวิธีการเดียวที่ถูกต้องในการเทรดในตลาดหุ้นครับ คุณต้องรู้จักตัวเองดี เช่น อย่าพยายามเป็นทั้งนักลงทุนระยะยาวและ day trade พร้อมกันครับ คุณเลือกวิธีการที่สบายใจและเข้ากับคุณที่สุดครับนี่ฮะ จงเลือกวิธีที่สบายใจและเข้ากับคุณที่สุดนะครับ การเทรดที่ดีนั้น ต้องมีเหตุผลนะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งของคุณโคเฮนคือ การที่คุณต้องมีเหตุผล ที่ดีในการเปิดการเทรดนั้น การซื้อหุ้นเพราะคิดว่าราคาต่ำเกินไปหรือขายเพราะราคาสูงเกินไปนั้น ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอ หากการวิเคราะห์คุณไม่ลึกซึ้งพอ คุณก็จะไม่มีผลที่จะคาดหวังผลกำไรจากตลาดครับนะฮะ อย่าซื้อและขายเพียงเพราะ ความคิดเห็นครับเนี่ย มันเป็น ข้อแนะนำเป็นคำ ข้อคิดที่มาจากคนที่เทรดจากสัญชาตญาณนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วก็ไม่เชิงสัญชาตญาณโดยแท้โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขายังมีการ ดูข้อมูลประกอบด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นการมโนอย่างเดียวนะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เลยนะฮะ สุดท้ายครับคุณแจ็คเชเวเกอร์สรุปว่าการเป็นนักเทรดที่เก่งกาจคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเป็นนักเทรดยอดเยี่ยมนั้นเป็นกระบวนการที่ไม่มีเส้นชัย ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีสไตล์หรือวิธีการใดที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีตลอดไป ดังนั้นนักเทรดที่ยอดเยี่ยมจะต้องพัฒนาตัวเองและปรับตัวตลอดเวลา โคเฮนมักจะพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับตลาดเพิ่มเติมขยายความเชี่ยวชาญไปยังหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมและสไตล์การเทรดที่หลากหลาย สำหรับโคเฮนนั้นการเทรดเป็นกระบวนการพัฒนาและก็ วิวัฒนาการครับนี่ฮะ นี่เป็นข้อคิดที่ผมว่า มีประโยชน์นะ ดังนั้นเนี่ยจึงสรุปว่าเล่มนี้ ควรค่าแก่การซื้อมาอ่านนะครับ วางขายเมื่อไหร่นะ อย่าช้าครับอย่าช้านะครับคลิกขวาทันทีนะฮะก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ